สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วนะคะ กำลังเดินทางไปที่ kanchanaburi ค่ะ เป็นนิเทสไรเป็นอะไรเนี่ยอะไรกินครับ
Rapture.
ไหนมาดูชมสิ เล อร่อยไหม ค่ะ ออกมาตั้งแต่8:30แล้วค่ะ ตอนนี้ 10:30แล้วยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ ลงเรือ Bye bye. See you there. <laughs> See you tomorrow.
ไปที่
หิวไหมคุณไทเลอร์หิวไหมครับ มันจะมีอาหารขายในน้ำเยอะแยะเลย เราจะเลือกดู
โลอีกได้กันนอ
อุ้ยร้อนนิดหน่อย
เนี่ยอร่อยด้วยของอันนี้ก็อร่อย
เออ อยากกินจังเลย
โอ้หิว
<laughs> อยากกินจังเลย
นี่ไรเฟ
เรือติดนะอ้วนไม่ใช่รถติดนะไม่ใช่รถติดนะเรือติด
เรือติด เอ้ย อย่าว่าแต่รถติดเลยเรือยังติดเลยฮะ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ว่า
ใครหน้าโม่
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นี่ไงไอศครีม
ระวังมือด้วยอย่าเอามือออกข้างนอกด้วย ได้ได้ นิ้วขาดเลยนะ
ลุยส์นะ
ไม่สะดวกแล้ว
ไม่สะดวกเลยค่ะตอนนี้ดำเนินตอนนี้ไม่สะดวกเท่าไหร่
ไม่สะดวก
มันเลยออกมาจากตลาดแล้วใช่ไหมตอนนี้ลมมันเย็นกว่าค่ะตรงนี้ เขาเก่งนะอ้วนเขาขับมอไซค์บนนี้ได้นะถ้าเป็นน้าไม่เอานะ
มีขยะอยู่
น่ากลัว
ทางเท้าอย่างเดียวแต่ดำเนินข้างนอก
อ๋อเหรอพี่หนูนึกว่าให้ขับมอไซค์ได้หนูเสียวแทนนะ
โอ้ยมาขับโอ้ยคนเขาทำงานเขาก็
ทิ้งดิ่งลงมาก็จมทั้งคนทั้งรถแหละ
<laughs>
ไม่ต้องพูดถึงเลย
ต้องพูดถึงรถมันทับจมไม่ขึ้นต่างหาก น้ำนี่ยืนถ้าไม่ถึงนะไม่ถึงคอประมาณคอ
โอ้
แต่ถ้าข้างนอกก็4 เมตร ตอนดำเนิน 4 เมตร
โห
ตรงนี้ก็ประมาณ
ไอ้ตรงนี้กี่เมตรครับ
ตรงนี้ไม่ถึงประมาณไม่ถึง2 เมตรดีตอนนี้น้ำมันลง
แต่ก็จมอ่ะพี่ไม่ถึง2 เมตรก็จมอ่ะเพราะว่า
คนว่ายน้ำไม่เป็น
อืม
ไอ้ฝรั่งคนนี้ก็ว่ายน้ำไม่เป็น
บอก
เออที่ป้อสู้กันนี่ไม่ได้หันไปสายแกเมื่อเก็บโปรเกนนี่ มาเก็น เขาบอกว่าไม่ดีกว่า
ไม่ ว้า
สวัสดีใจยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เนี่ยวิถีชีวิตของคนดำเนินสมัยก่อน
อืม อย่ามาบ้านนุ่นนะ อ้วนมากเลยมันอ้วนมากอ่ะ
มันหันหน้ามองแล้ว
มันอ้วนมากทุกคน
ย่าตะแคงคอมองมันไม่ทำหรอกมันกลัวเราจะไต่หูไป
มันกลัวที่ไหนเล่าก็มัน
มันกลัวมันไม่มาหรอก
อ้วนจังอ่ะ
มันหนี วิ่ง
มันอ้วนนะ
ดูมันนอน
อ้วนดีนะ เมื่อเช้ามากินแขกไป2 คนแล้ว
<laughs>
อุ้ยมันท้องหรือมันอ้วนพี่มันกินข้าว
มันกินในนี่ไงกินปลา
ปลาเขาดำถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ลงมาดำกินหิวนะ
อ้าวหนูนึกว่ามันลากไก่ไปกินในน้ำพี่
<laughs>
ที่นี่ไม่มีไก่หรอกแม่งเล่นปลา
มันกินหมดแล้วไง
ใหญ่มาก มันยังมีอีก
อย่าพี่ไปใกล้มันหนูกลัวมันกัด
มันมีไอ้นั่นด้วยนะมันมีสุนัขบ้าอยู่ในป่า
ใช่มันมีแบคทีเรีย If I notice it I won't
เนี่ยครับคลองดำเนิน
อ๋อนี่ของลำเนิน
อันนี้เป็นคลองดำเนิน
เนี่ยลึก4 เมตร
ลึก
โอ้
4 เมตร
เที่ยวไม่เติม
ขุดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
มิดเลยอ่ะ
เบา
4 2409 เสร็จ 2411 38 กิโล
เขาใช้อะไรขุดอะพี่
อับรังคลายเลย
คนสมัยก่อนน่ะ157 ปีมาแล้วอ่ะ
แถวนี้เขาอุดมสมบูรณ์เพราะมีแม่น้ำเยอะ
สมัยก่อนนะแมคโครมันต้องใช้คนเท่าไหร่รัชกาลที่4แกเก่ง
ไม่ ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นที่ลุ่มด้วยไง
น้ำเกลือใส่ปากด้วย ว้าววันนี้เรากินข้าวริมน้ำ ได้อะไรคุณทันละ ก๋วยเตี๋ยว ยังไม่ได้กินส้มตำเลยค่ะตั้งแต่มาไทย มัวแต่ยุ่งกินอย่างอื่น ส้มตำมันต้องนั่งกินแบบว่านี่ใช่ไหมอ้วน ต้องแบบนั่งกินแบบร้านข้างทางอ่ะมันถึงจะอร่อย เผ็ดก๋วยเตี๋ยวเผ็ด พริกเขาเผ็ดเขาพริกของเขาเผ็ดกว่าของแม่ใช่ไหมเธอละ พริกของเขามันเผ็ดกว่าของแม่ใช่ไหมนิดน้อย โอเคเผ็ดแต่ยังสู้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เราพาไทเลอร์ กับลุงฝรั่งมาดูสุสานพันธมิตรนะคะ ไทเลอร์ชอบhistory มากค่ะ ไทเลอร์ชอบเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามค่ะ เดี๋ยวคุณไทเลอร์จะพาเราเข้าไปดูนะคะ โอเค ทางนี้เป็น ออสเตรเลีย ทางนี้เป็นทหารออสเตรเลียนะคะ Australian soldier on the right ข้างขวาไม่รู้ค่ะว่าเป็นประเทศอะไร เป็นประเทศอะไรคุณไทยเหรอเธอรู้ไหมครับ
I guess.
เขาได้เขียนบอกไหมว่าเขามาจากประเทศอะไร ส่วนมากจะอายุประมาณ 26 ถึง 34 ค่ะ
I think these are British forces.
จริงเหรอ British เหรอ
Or Dutch.
Oh, okay. It should be Dutch, right? But look, read the name and they ทางนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นทหารของ ประเทศอะไรนะคะ ไม่ได้เขียนบอกค่ะ แค่เขียน ชื่อแล้วก็อายุค่ะ แบบนี้นะคะ แต่อีกด้านหนึ่งค่ะ จะเป็นของออสเตรเลียค่ะ เพราะว่ามีธงปักเอาไว้ ใช่ไหมคุณไทยเหรอ ไม่แน่ใจว่าทางนี้เป็นออสเตรเลียทั้งหมดไหม เราไม่แน่ใจว่าทางนี้จะเป็นทหารออสเตรเลียทั้งหมดหรือ เปล่านะคะ
I think this entire block is Australia.
Yeah, there's a Thai block ตรงนั้นเป็น ของไทยนะคะที่มีเจดีย์
I remember hitting top.
พ่อของปู่ก็ รบในสงครามโลกครั้งที่2เหมือนกันนะคะ แต่ว่า มีชีวิตกลับไปบ้านค่ะ ไม่ ได้โดนจับมาเป็นเชลยที่นี่นะคะ ไปลงเราไปที่นู่น
เอา
ให้ป้าไปก่อน
เดี๋ยวป้าจะปลุก
ตอนนี้เรา มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ มาถึงโรงแรมมืดหน่อยค่ะ เพราะว่าเรา จอดกินข้าวกันอยู่นะคะ เรานั่งกินข้าวกัน อยู่แล้วก็ฝนตกค่ะ เราก็เลย ไม่ได้มานะคะ เพราะว่า โรงที่พักกับที่เช็คอินมัน ต้องเดินนะคะ เรา พอฝนมันตกเราก็เลย ไม่ได้ มาค่ะ เพราะว่าเรากลัว กระเป๋าเราเปียกค่ะ โอเคไหมเธอถ้าลากเอาเธอ doesn't matter just roll it yep ไปเลยครับ
Which one's that?
I don't know which one ห้องไหนคะเนี่ย
อันนี้ small แค่
ให้หนูอยู่ห้องไหนคะ
ทรายน้องผู้หญิงอยู่ห้องไหน ห้องนั้นไหมคะ
ได้อันไหนก็ได้ค่ะ โอเคถ้าของเราอยู่ตรงนี้ครับลูกมา โอเค เราต้องยกครับที่ไทยแล้วเราต้องยกครับตรงนี้
Feel like there's a party going on over there.
On the raft, the party on the raft. โอเค
What class?
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ห้องนะคะ โอเคคุณทะเลากระเป๋าไปครับ Just โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องกันนะคะ ห้องเราก็จะเป็น เหมือนกระท่อม เล็กๆนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ในห้องน้ำเราไปดูห้องน้ำสิ มีสองเตียงค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำสิคุณไทยละ เป็นยังไง ห้องน้ำโอเคไหม
Shower's non-existent.
โอเค มันโอเค This is normal, yeah. มันเป็นแบบนี้มันโอเคครับ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะมันเป็นบังกะโลไงคะ เป็นบังกะโล ค่ะ
They have different Wi-Fi here. It's a different password.
โอเค โอเค นี่ค่ะ ห้องนอนเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ารักค่ะ เป็น โรงแรมชื่ออะไรนะคะ Bamboo Bamboo อะไรนะทาร่า
Bamboo House.
Bamboo House ค่ะ โอเค เธอนอนติดหน้าต่างเหรอคุณไทยละ เธอจะเลือกเตียงนี้ใช่ไหม เธอเลือกเตียงไหนครับ แล้วแต่เธอ เธออยากนอนตรงไหนก็ได้ครับ
I'll sleep here. I can just charge my phone and go over to get it, and in the meantime, I'll just watch TV.
โอเค โอเคครับ อยากดูข้างนอกไหมครับมา เดี๋ยวตอนเช้าเราจะ ถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ ว่า นั่งได้ครับคุณไทเลอร์นั่งไป เดี๋ยวตอนเช้าเราจะถ่ายให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้อุ้ยมืดจังไม่มีไฟเลย คุณไทเลอร์นั่ง ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นข้างนอกค่ะ